สวัสดีค่ะ มีคำถามนะคะวันนี้ว่า เราจะปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีความเย็นชา และมีความรักที่เยือกเย็นอย่างไรนะคะ ในกลียุคแล้วในยุคสุดท้ายเนี่ยนะคะพระคัมภีร์บอกว่า รู้เอาไว้เถอะว่าในช่วงเวลาสุดท้ายจะเป็นเวลาที่ลำบากมาก จะมีแต่คนเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน โอ้อวด จองหอง ชอบด่าว่าคนอื่น ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่รู้จักบุญคุณ ไม่มีศาสนาที่แท้จริง ไม่มีความรัก ก็คือความรักเยือกเย็นลงนะคะ ที่จะพูดในวันนี้ ไม่ให้อภัย ใส่ร้ายป้ายสี ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ โหดร้ายทารุณ พ่อข่มขืนลูกนะคะ หลานตียายตาย ขอเงินไม่ได้นะคะ ไม่รักดี คิดคดทรยศ ใจร้อนวู่วาม หัวร้อนนะคะ ขับรถ BM ไล่ชน มอเตอร์ไซค์ หัวสูง รักสนุกแทนที่จะรักพระเจ้า ชีวิตจะไปยังไงต่อคะ ถ้าเราต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแบบนี้ หัวร้อน หัวสูง ไม่มีความรัก ไม่ยับยั้งชั่งใจ เห็นแก่ตัว เย่อหยิ่งจองหอง คิดคดทรยศ ไม่รู้จักบุญคุณคน เราจะปฏิสัมพันธ์กับคนแบบนี้ยังไงคะ โอ้ย อ่านแล้วก็ห่อเหี่ยวจริงๆ <laughs> พระคัมภีร์เนี่ยพูดไว้ตั้ง 2-3,000 กว่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันแทงเข้าไปในจิตวิญญาณของเราเลยนะคะ พระคัมภีร์เนี่ย บอกว่า มีชีวิตทรงพลานุภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ไขข้อในกระดูก และวินิจฉัยความคิดและจิตใจ ดาอ่านอยู่นี่นะคะ แบบแทงเข้าไปในวิญญาณแบบ ท้อใจมากกับคนในยุคสุดท้ายนี้ก็คือกลียุคนะคะ แล้วเราจะรับมือยังไงคะกับคนแบบนี้ ก็คือเราจะต้องมีความเมตตาและมีสติปัญญาค่ะ ในระหว่างที่เราโกรธเขาแล้วเราต้องให้อภัยเขา เราให้อภัยได้ค่ะ แต่ว่า เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเขาเข้ามาในชีวิต อีกตอนนี้นะคะ เพราะว่าในระหว่างที่คุณให้อภัยคุณก็ต้องปกป้องตัวคุณเองและครอบครัวของคุณด้วยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ว่าคนที่มีความรักเยือกเย็นลง คนที่มีความเย็นชากับคนอื่นเนี่ย เขามีความเจ็บปวดอยู่ข้างในแล้วเขาขาด เขาก็เลยตั้งอารมณ์เยือกเย็น หัวใจของเขาได้รับผลกระทบ เขาก็เลยส่งต่อ ต้องรู้ก่อนนะคะว่าคนพวกนี้เขาน่าสงสาร เขาต้องการคนที่รักเขา แต่ว่าความรักของเราก็ต้องมีขอบเขต เพราะว่าอย่างส่วนตัวของดาเนี่ยค่ะคนจะบอกว่าดาเป็นคนใจดี เพราะว่าดามีความรักความเมตตาของพระเจ้าก็ไม่ได้ดีนะคะ แต่ว่าพระเจ้าให้เราช่วยเหลือให้เราอภัย เขาก็เอาเปรียบดา เขาก็คิดว่าดาน่ะโง่ อาจารย์ที่โบสถ์เขาก็เคยพูดค่ะบอกว่าดาเนี่ยให้เอาความโง่ออกไปบ้าง ให้เอาวิญญาณโง่ออกไปบ้าง คือช่วยคนช่วยจนหมดตัว เมื่อก่อนมีหลักล้านนะคะ ก็ให้ได้ค่ะทีละ300,000ทีละ120,000อะไรเงี้ย แล้วก็ถูกเพื่อนๆหักหลัง มีบ้านหลักล้านเลยตอนนั้น20กว่าปีที่แล้ว มีบ้านหลักล้าน ก็ยังเอาไปจำนอง เอาเงินไปให้เขายืม มีรถ BM ก็เอาไปเปลี่ยนเป็นโตโยต้าเอาเงินไปให้เขายืม ก็คือรักแบบโง่ๆช่วยแบบไม่มีสติปัญญา <laughs> ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ที่วันนี้พระเจ้าก็ เมตตาดานะคะ ที่ให้ดำเนินชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันที่เยือกเย็นไม่มีความรักได้นะคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้ปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยความเมตตาและสงสาร แต่ก็ให้ปกป้องตัวเองมีขอบเขตของความสัมพันธ์ด้วย พระเจ้าอวยพรค่ะ